วัสดีครับทุกคนก็อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเมื่อวานนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือว่าหวยนะครับรางวัลที่ 1ออกเลข 999997 นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยโอกาสในการเกิดเลขเนี้ยมันมีขนาดไหนนะครับในทางคณิตศาสตร์นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลจากเพจนะครับคณิตศาสตร์ควรจะเป็นด้วยนะครับโอเคครับคราวนี้เรามาดูนะครับว่าในหวยนะครับหรือลอตเตอรี่เรานะครับมันจะมีเลขทั้งหมดนะครับอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 หลักนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่จะถูกรางวัลที่1นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรเนี่ยมันอยู่ที่1ในล้านนะครับดังนั้นเนี่ย1 8 7 2 4 5 หรือ 9 9 9 9 9 9 7 เนี่ยมันมี1ในล้านเท่ากันคราวนี้นะครับความน่าสนใจคืออะไรครับคือการที่เลข6หลักเนี่ยพอมันมาเรียงกันนะครับว่าคือในตัวเนี้ยไอ้6ตัวเนี่ยมันจะมีเลขเหมือนกันอยู่5ตัวเนี่ยโอกาสที่จะเกิดนะครับว่าจะเป็น 1 1 1 8 1 1 หรือ 4 4 4 4 5 4เงี้ยมันอยู่ที่ 0.0054% นะครับ 0.00054% คราวนี้นะครับเลข 997 มันยังพิเศษขึ้นมาอีกอะไรครับคือนอกจากมันจะมีเลขเหมือนกัน5ตัวนะครับมันยังเป็นเลขที่เรียงกันด้วยดังนั้นนะครับโอกาสที่จะเกิด 999997 เนี่ยหรือ 777776 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 0.00018 ดังนั้นนะครับถ้าเกิดเรานะครับเอาเลขทั้งหมดเนี่ยมารวมกันนะครับผลที่มันจะได้ก็คือ 5 5 5 6 นั่นแปลว่าอะไรครับทุกงวดที่ 5,556 เนี่ยมันจะมีโอกาสทางคณิตศาสตร์นะครับที่จะเกิดเลขชนิดอย่างเงี้ยขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็น 999997 หรือว่า 777776 เนี้ยเกิดได้นะครับทุก 5,556 งวดนะครับและคราวนี้ประเทศไทยนะครับ1ปีออกหวยอยู่24 งวดนั่นหมายความว่าอะไรครับทุก232 ปีนะครับเราจะได้เห็นเลขตัวนี้นะครับ1ครั้งนะครับอันนี้คือโอกาสนะครับของคนนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรครับนาทีประวัติศาสตร์นะครับเพราะมันมีแค่232 ปีต่อครั้งแต่ถ้าเกิดเราดูดาวหางฮัลเลย์นะครับมาไทยเท่าไหร่ครับทุก75 ปีมา1ครั้งนะครับ ถ้าเกิด75คูณ3นะครับก็ได้เท่ากับ225 ปีนะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสเกิดอย่างเงี้ย ถ้าเทียบกับดาวหางฮัลเลย์นะครับมีโอกาสดูดาวหางฮัลเลย์ได้ถึง3รอบครับเราถึงได้เห็นหวยงวดนี้ครั้งหนึ่งนะครับโอเคครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่หวยนะครับในรอบ232 ปีนะครับจะ เห็นสักครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาของเรามากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรารอครั้งหน้านะครับต้องรออีก232 ปีนะครับถึงจะเห็นเลขนี้ครั้งหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็คิดว่าทุกคนคงจะได้ความรู้กันไปนะครับก็เลขประวัติศาสตร์จริงๆนะครับทุก232 ปีโอเคครับเดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ